สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน Imaim เปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูชานมไต้หวันแบบที่ไม่ต้องต้มมาฝากกันค่ะ มีทั้งสูตรร้อนแล้วก็เย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงบ้างนะคะ วิธีนี้ง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาแล้วก็อยากได้วิธีชงแบบเร็วๆนะคะ แบบที่ไม่ต้องต้มชาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
มาดูส่วนผสมของสูตรร้อนกันเลยค่ะ เราจะใช้ผงชา สาม ช้อนโต๊ะนะคะ พี่เจซื้อผงชาของบอนคาเฟ่มา น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นมสด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักผงชา สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ผงชานี้เป็นผงสำเร็จรูป ผสมน้ำก็ละลายได้เลยค่ะ เติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จะใช้ช้อนคนหรือว่าใช้เครื่องตีฟองนมคนให้ผงละลายก็ได้นะคะ นำนมสดค่ะไปอุ่นในไมโครเวฟ หนึ่งถึงสอง นาที ถ้าใครมีเครื่องชงกาแฟสดให้สตรีมนมให้ร้อนเลยค่ะ แล้วก็เราก็นำนมร้อนที่เราอุ่นไว้เมื่อกี้ เทลงไป สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะ เตรียมแก้วที่จะจัดเสิร์ฟ แก้วร้อนมักจะมีขนาด หกถึงแปด ออนซ์นะคะ แก้วในคลิปขนาด แปด ออนซ์นะ เทลงแก้วจัดเสิร์ฟเรียบร้อยเลยค่ะ เรามาทำเมนูเย็นกันต่อเลยนะคะ สำหรับเมนูเย็นส่วนผสมก็คือผงชา สี่ ช้อนโต๊ะ จะใช้ผงชามากขึ้น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน เก้าสิบมิลลิลิตร และนมสด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักผงชา สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ผงชานี้เป็นผงสำเร็จรูป เราไม่ต้องเติมความหวานแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหวานอยู่ในตัวนิดๆ เติมน้ำร้อน เก้าสิบมิลลิลิตร ใช้เครื่องตีฟองนมปั่นให้ผงชาละลายในน้ำร้อนค่ะ แล้วก็นำนมสดมาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ปั่นให้เข้ากันด้วยเครื่องตีฟองนมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใครชอบหวานมากสามารถเติมหวานเพิ่มได้นะคะ ก็ใช้นมข้นหวานเติมเพิ่มได้ แก้วในคลิปขนาด สิบแปด ออนซ์นะคะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว เทชาที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ เมนูนี้ไม่ต้องต้ม ส่วนผสมต้นทุนราคาขายอยู่ใต้คลิปนะคะ กดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ